สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวนะครับพี่น้อง บ่าวเบี้ยวพาเหลียวพาลุยครับพาแซ่บพาลุยครับ บ่าวเบี้ยวได้ของหวานมาพร้อมมาเลยครับพอดีเป็นหน่อยเป็นแม่ฮับน้องมานะครับ ฮับน้องอินซ้องกับน้องเฟียมาแล้วประเทศของหวาน บ่าวเบี้ยวเลยขึ้นมาเอานะครับกับ ไอ้มอนครับ มอน มอนกับไอ้ อันของหวานนี่มีอย่างเดียวนะครับมื้อนี้จะเป็น ไอ้บัวลอยมันม่วงนะครับ บัวลอยมันม่วง นี่ครับพอดีแม่เลี้ยงมันก็สั่งแล้วครับเดี๋ยวไปแบบไปส่งกันนะครับ นี่ครับแม่เลี้ยงกับซื้อซอยห้าถุงนะครับพี่น้อง อืมนี่ครับ ห้าถุงของแม่ติ้นอีกสองถุงป่ะครับ เดี๋ยวเราไปแบบไปส่งนะครับ พอดีแม่เลี้ยงมันเติมสวยนะครับ ครับ เก็บถุงละ
เอาถุง
โอ้
ของหวานมานำ รับตังค์แล้วก็
กำลังเฮ็ดผมพอดีเนาะ
ครับนี่ของแม่เลี้ยงนะห้าถุง
แซ่บแซ่บแล้วเนี่ยพี่น้อง
ไปวางไว้นี่นะครับแม่เลี้ยง นี่ครับ
ของหวานมันม่วง
แม่เลี้ยงกับแม่ติ้นซื้อซอยอีกแล้วครับเก็บถุงแล้วพี่น้องไปครับไปนะครับเลาะขายเขานี้ได้บ้างหนึ่ง ไปครับพี่น้องนี่ซื้อหมอนซอยนะครับ หวานนุ่มเพราะว่ามันนี้มันสุกแห้งนี่ ครับนี่ซื้อ หมอนซอยถุงหนึ่งมาครับ ไปครับเลาะขายครับเข้าน้ำ ไปครับไปนะพี่น้องพอดีได้รถอันซาเล้งสาวเสริมนะครับ ซาเล้งที่สาวเสริมเลาะขายนะครับ มันนี้ก็จะคำแน่แล้วเนาะออกอันเพราะว่า อันบอกพยายามมาคำครับนั่นนี่ น้ำหวานปะครับ น้ำหวานไหมครับน้ำหวาน
มีคนมาเนาะ
<laughs>
ครับ
เอาอยู่ป่ะครับของหวานครับ ผลไม้ก็มีตัวครับหมอนก็มี เอาปะครับ เอาถุงนึงมาครับ
ของหวานถุงหนึง
ครับ น้องซื้อของหวานซอยถุงนึงครับไปส่งกันครับ ครับ
มันหวานแล้วล่ะ
ครับไปครับพี่น้องต่อครับ
ไปต่อนะครับ
ครับเลาะไปไปเรื่อยๆครับโอ้ น้ำครับน้ำ โอ้
เงียบ
นี่เงียบแน่เนาะ
เงียบครับ
นี่อย่าทำละ ไปครับใช้ให้พี่คนสวยพี่ลูกเกด
มันเบอรี่
เอาละอัน
กี่บาท กี่บาท
กล่องละสิบบาทถ้าสามกล่องผมขายให้ยี่สิบเลย
เอาเอาสามกล่องยี่สิบบาท
อ่าสามกล่องยี่สิบอันนี้ก็สิบบาทครับ
อันนี้ยังเนี่ย
เหมือนกันครับ
อันเดียวกันแต่ว่า
กล่องผมหมดผมเลยใส่ถุง
ปลูกปะ ปลูกบอก
ปลูกครับอยู่หลังบ้านครับน้ำหวานครับ
อันนี้อย่างเนี่ย อันนี้
บัวลอยมันม่วงครับ
หัวร้อนเป็นเสื้อด้วยสอน
เอาอันอันถุงอะไรตัวครับถุงอะไรกัน ครับ
ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้กินอยู่นี่
ก็ใส่ถุงบ่ครับขอบคุณครับ เกียรติเรียกอะไรเป็นเกียรติเฮ็ดแล้วไม่ไม่ได้นะครับน้ำมัน
มาเพื่อเฮ็ดแล้วคำแห่
ครับคำมาเมื่อนะ นี่ครับพี่ลูกเกดมาซอยซื้อซอยทุกมือ
โอ้ขายคำจัง
ซื้อซอยประจำแต่ว่าอันนี้บ่รู้ว่าสิเบิดทุกมื้อนี่
ไอ้มันนั่นบ่มาขายคำโพด
แต่ว่านั่น
เดมันออก
เมื่อเอามาเมื่อนี้เนี่ยสุกสุกดีเลยนะครับปกติอันนั้น
ยี่ใช่ไหม
ยี่สิบบาทครับ
ไปแล้วก็กินนะคะหวาน
ไปครับพี่น้องไปต่อครับ ครับไปนะพี่น้องเลาะไปครับโอ้มื้อนี้อยาก อยากทำแน่นอนบ้านน้ำเนาะ อ่ะเลาะไปเรื่อยๆครับแต่ว่าน้ำหวานเขาก็ยังขายดีอยู่ครับพี่น้องมันก็ซื้อซอยดีอยู่
ครับ ครับผม
อ่าไอ้โต้น้ำหวานมาครับ
ครับ
ครับพี่น้องนี่ครับ ไอ้ตัวมันซื้อซอยอีกสองถุงครับผมน้ำหวาน ครับขอบคุณครับวันนี้ออกอัน ไปครับเดินเด็กน้อยมาครับครับเลยเฮ็ดซา ไปครับพี่น้องขายต่อครับ ไปครับพี่น้องไปเลาะอีกครับ เราขายไปเรื่อยๆนะบ้านน้ำเนาะ
ครับ
ครับ สามกล้องเลยครับ
แม่ซื้อยังไงน่ะ
อืม
อาหารเอาสามกล้องบ่ครับ
น้ำมันกันนี่แล้วนี่แหละ
ครับอาหารก็คือซอยสามกล้อง
เอ้ยมันกันที่ขอยอยากดูดิสัตว์
โอ้ อันนี้บ่
ขอบคุณคร
หมอันแล้ว
บ
เออเออเอออัน
ได้ของหวานยังไม่กินหวานได้รับก็ได้เห็ดบ่อันนั้นที่นี่นะ
อันนี้บัวลอยเอ้ยหาขายเป็นบ่สิหนีไปกี่แล้วดอก
ใส่ถุงป่ะครับ หมอนบ่เอาป่ะครับ
บ่จ้ะอันเพิ่นเอามาให้อยู่บางยาน่ะเป็นแก้ว
เออ มันนั่นน่ะ
ไปครับพี่น้องไปต่อครับ
ขอยอยากดูดิสัตว์
นะครับพี่น้องเพิ่นก็ซื้อซอยสี่ถุงครับเดี๋ยวผมใส่ถุง อันหมอนบ่เอาป่ะครับกล่องละสิบบาท
อิหยังก่อน
หมอนครับครับเดี๋ยวผมขายให้สามกล่องเศร้า
กินบ่เป็น
ซิมเบิ่งก่อนก็ได้
บ่บ่บ่ซิมหรอกมัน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 
มันนั่น
บ่ต้องทายบ่ต้องทายบ่ต้องทาย
ครับเดี๋ยวไทยครับน้ำหวานมาครับน้ำหวาน
ลบบัตร
น้ำหวานครับน้ำหวาน ครับน้ำหวานครับ ไอ้สองกล่องนะ
อืม
สองกล่องครับบ่เต็ม
ขายคำแท้เดี๋ยวนี้
เมื่อนี้ได้ออกมาคำนะครับ สองกล่อง นะพี่น้องไปซื้อม้วนไฟแล้วครับ อันนี้ทอนสามสิบบาท บ้าเบียบ่ได้เอาอย่างนั้น ขอบคุณครับ ไป เอาน้ำขายต่อครับ
ครับพี่น้องั
ไปคร บ โอ้น้ำมันเหมือนละบ้าน้ำเหลือได้หมอนเดี๋ยวเราขายหมอนน้ำมันกันเลย
ครับ
นี่ครับบรรยากาศหัวแรงเนาะบ้าน้ำ
ของหวาน แม่นครับ
เด้ครับอาจารย์เมเปิ้ลซื้อหมอนมาครับ สามกล่องยี่สิบครับผม
ฮะ
หมอน เอ๊ะ ซื้อหมอนเอ๊ะ หมอนมาซื้อหมอน
บ่ไปเอาเงิน
ไอ้เปิ้ลเอาจะกล้องครับสามกล้องเลยบ่ ครับสามกล้องยี่สิบบาท สามกล้องครับผมสามกล่องยี่สิบบาทแถมถุงหนึ่งนะครับ
ถุงยังเป็นไง จ้า
ครับ
รถแรกแจกแถมเอามิใส่ถุงน้ำเป็น
มาซื้อผลไม้ครับ หมอนครับ สามสามกล่องยี่สิบ
บอกม้วนไข่
ไปครับไปต่อกันนะครับพี่น้อง นี่บ่บ่ครับ หมอนน่ะ ผลไม้ เดี๋ยวให้ส้มก่อน นะครับนายเยิน หมอนหมอนในที่ว่าใบที่ว่าต้มใส่ต้มไก่นะ
มอนครับ
อ่ะ ไปยืนสามกล่อง ฮะ ครับอันนี้ก็หวานเหมือนกันแต่ว่าไม่สุกๆนี่เราเป็นถุงน้ำปะ ครับถุงถุงอะไรกัน ยินซื้อซอยอีกแล้วครับขอบคุณครับไปครับพี่น้อง นะครับใช้ซื้อซอยสามกล่องครับผม
ของหวานบ่มาฮอดเลยเนาะ
ขอบคุณครับนะครับไปแล้วครับ ของมันมาบ่หอดน้ำเพชรหน่อยนะครับเมื่อนี้ ไปครับพี่น้อง ในหลายที่
หลายดีแต่ว่า
อ่ะมาลำไทยน้ำรถ
เขาซื้อแต่ถุงในบ่เพื่อน
อันซื้อต้นถุงมาไหนโอ้
เอาแกได้บ่ได้ออกแล้วก็ซื้อแต่ถุง
เอาแต่ถุงกันที
สามกล่องยี่สิบ
โอ้แต่ว่า ผู้คนเน็ตไว้เด็ดไม่ไหว
ตามกองสาวบ่เพื่อน
ครับสามถุงสามถุงสามกล่องสามบาทครับผม
ดีแต่บ่คือว่าอันนั้นเนาะ กับเขาวขายถุงละสิบ ต่อสามถุงสามสิบมันบ่ให้
บ่ให้เลย บ่ได้เด็ดขาด
บ่ได้เลยแม่ข่อยมาให้ขายถุงละสิบ
ไม่เบาอยู่ขายสามกล่องเลยที่จริงนี่กล่องละสิบแต่เขาก็ขายแล้วเ
นะ
นี่เอาสามถุง
พราะว่ามัน
สามถุงสามสิบได้บ่เสร็จบ่แม่ข่อยให้มาขายถุงละสิบ
ปลูก ปลูกไว้หลังบ้านนี่
บ่น่ะ
หลังบ้านต้นเดียว
ยุ่นพุ่นน่ะสวนพุ่นน่ะ
โอ้ออกครับ อยู่บ้านพุ่นละ
โอ้บอกวิวข่อยมักแค่นี้
หวานอยู่เพราะว่ามื้อนี้มันนั่นหน่วยมันสุกมันหลาย
บ่
นะครับหมู่พวกกับนี่ก็ซื้อซอย
เนี่ย
ไปครับพี่น้อง ไปครับไปนะครับ
เดี๋ยวเขาจะตามช่องโจนะเพื่อน
ครับผมบ่าวเบี้ยวพาแซ่บนะครับ
ครับผมเอามาแซ
ไปแล้วครับ
่บ
ไปครับไปต่อครับใกล้หมดแล้วเนาะบ้านน้ำเนาะเหลืออยู่สี่หากล้องนะครับ
ครับ
เราไปเลยนะครับบรรยากาศหัวแรงพี่น้องมากินข้าวแรงแล้วพอดีครับ เหลือแต่ มอนเบอรี่เขาเนาะครับ มาครับไปไหนพี่น้องมาเบียวกันเลาะขายแล้วเนาะครับคำละ เดี๋ยวมาสรุปยอดกันนะครับวันนี้ว่าจะได้บาทนะครับ น้ำหวาน <laughs> ทั้งน้ำหวานทั้ง มอนนะครับพี่น้อง
โอ้หลายบาทอยู่ตัว
ครับรายได้เล็กๆน้อยๆเนาะ เด้อเดี๋ยวไล่กันหนึ่งร้อยสองร้อย สามร้อย
โอ้ สี่ร้อยกว่าพุ่นตัวสี่ร้อยพุ่นตัว
สี่ร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อยสิบห้าบาทครับผม นั่นแหละครับมื้อนี้ก็ เฮ็ดรายได้เล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะพอได้เลี้ยงครอบครัวนะครับหาขายของหวานแล้วก็ขายผลไม้มีหยังขายก็เลาะขายไปเนาะครับ กำไรก็เล็กๆน้อยๆเนาะครับ
พอได้ค่านม
พอได้
เจ้าอ้วน
ขนมมันน้องอินซัน
<laughs> ขนมน้องอินซอน
นั่นแหละครับ คลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับจังใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวนำเด้อครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะครับพี่น้องคลิปนี้บ่าวเบี้ยวลาพี่น้องส่ำนี้เนาะครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า